สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเข้าโรงเห็ดนางรมนะพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งนะครับ ข้อแตกต่างเห็ดนางรมกับเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมนี่ บ่ว่าสิหน้าใดนะพี่น้อง บ่ว่าสิหน้าใดนี่ ดอกเห็ดก็สิหนาสิแน่นคือเก่านะครับ ต่างจากเห็ดนางฟ้านะครับ เห็ดนางฟ้าครับ หน้า ถ้าโดนๆ ไปนะครับ สิมีดอกสองดอกก็มีนะครับ แต่ว่านี่เห็ดนางฟ้านางรมเนาะ นางรมนี่ยังดอกหนาคือเก่าครับ หลายดอกคือเก่า แน่นคือเก่า อันนี้จนนี่ก้อนเบาแล้ว จนสิได้โละแล้วนะครับ นี่ก็ยังเป็นดอกที่ดอกออกมานี่ เบิ่งครับ ยังแน่นเต็มหน้าก้อนคือเก่านะครับ นี่เบิ่งครับ เบิ่ง นี่ครับ นี่แน่นๆ เนาะพี่น้อง นี่ล่ะครับ เห็ดนางรมนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดนางฟ้า ฟ้าหน้าซี่หน้าหามาแหละ เริ่มสิน้อย ดอกสองดอกก็มีนะครับ แต่ว่านี่ยังเต็ม นี่เห็นบ่ ยังออกเต็มคือเก่าครับ เต็มหน้าก้อนคือเก่า นี่ครับ นี่ ได้พี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง สังเกตเบิ่ง เห็ดนางรมเทานะครับ ยังเต็มหน้าก้อนเหมือนเดิม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับมือใหม่ทำเห็ดนะครับ โรงแรกที่เฮาเฮ็ดนะครับ โรงนี้ครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ